สุกเลยด้วย เดี๋ยวไม่เรียน
ต่อไปเราจะทำอะไรกันคะแฟรี่
อ๋อ คือเราอ่ะจะ Happy Birthday ให้ป้านุชนะคะ เป่าเค้กมีเค้กด้วยเนี่ย
ค่ะตอนนี้เราขอจุดเทียนวันเกิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะไม่ไหวเลยนะคะเนี่ยจะติดไหมคะเนี่ยระวังไหม้รูปนะคะเนี่ย
กลัวเหมือนกันค่ะ
ลูกสาวคะกรุณาปิดพัดลม
ป้านุชดูอ๋อทุ่มเทขนาด กลัวไม่รูปอ่ะ นี่ป้านุช
แปลกๆรูปปลาหลุดมันไม่เกี่ยว
เอารูปออกไปไหม
เอารูปออกแล้วนะ
โอเค
ป้านุชเห็นรูปแล้วใช่กอ
ไม่ต้องเราจะปิดแล้วนะคะโอเค
เอารูปออกไหม
ไม่ต้องออกค่ะเราจะมาร้องเพลงให้ป้านุชกันนะคะลูกสาวค่ะเชิญค่ะ
อ๋อ
ร่วม meeting นะคะด่วนค่ะนิดนึงค่ะโอเคนะคะเชิญตรงกลางค่ะโอเคค่ะเราจะมาร้องเพลง
ค่ะ
Happy Birthday ให้ป้านุชฟังนะคะ1 2 3
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy สุขสันต์วันเกิดป้านุชอายุ 19แล้วเย้ขอให้ม
เย้ ตบมือตบมือ
ีความสุขมากๆเรารู้ว่าตอนนี้ป้านุชกำลังอธิษฐานอยู่นะคะกรุณาอธิษฐาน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 เราจะมาช่วยกันเป่าไหมคะโอเคค่ะลูกสาวค่ะเชิญค่ะหนึ่งป้านุชหลับตา
อธิษฐานเร็ว
ต้องเห็นหน้าไหม
แล้ว
อธิษฐานเสร็จหรือยังป้านุช
ไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะ1 2 3
เย้เปิดไฟเปิดไฟ
กลับมาสู่สภาพปกติแล้วค่ะเราต้องป้านุชคะเราขอมอบเทียนไม่ใช่เค้กนี้นะคะให้ป้านุชส่วนเค้กนี้เราก็จะ
เค้ก ต้องกินกันเอง
กินเองนะคะคงไม่สามารถส่งไปให้ได้ที่บ้านนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ
ได้กับหนูคนละอันละกันขอผ่าน
โอเคค่ะไม่ไหวแล้วค่ะสุดท้ายนี้ชาวจุฬานิสิตจุฬาขอ
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนขอบคุณต้องขอบคุณนะคะ Happy Birthday ป้านุชค่ะขอให้มีความสุขมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ
สันวันเกิดค่ะ
ค่ะกดเลยค่ะ